อุ้ยญาติอันนั้นสนิมก็งามอยู่บ่นี่นะ
เบิ่ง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  มาเด้อมาเด้อตำมาหุ่งอยู่เถงให้เถงหน้า
นี่กินข้าวอยู่นี่กะ เอ้า <laughs> ข้าวจะวุ้นน้ำมันแล้ว โอ้ยอยากกินต้มไก่เนาะไก่กับคันจะแซ่บสิฮ้อง <laughs> หอมขนาด แล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวสะพอนกินข้าวแรง สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้กะเฮาได้มาอยู่หน้าสาวน้ำบุญเลยทุกคนหน้าแม่น้องน้ำบุญนะพอเดี๋ยวมาตับมาหุ่งมื้อนี้นะไม่ได้ไปหาอยู่หากินทั้งเรือได้กับสนิมนะ ขึ้นจะกินส้มแล้วก็โซนเดียวมาตับมาหุ่งหน้าอันแม่น้องน้ำบุญตอนนี้ก็ปิดมาแล้วนะมาหุ่งกะสิพาเดี๋ยวเลาะตามเลย เพราะว่าอันพาเดี๋ยวเอาเดียวนะตามมาหุ่งย่าแล้วสิไปเอาเท่าอันมาลาบมื้อแรงนะ ตอนนี้กับแม่สาวน้ำบุญเพื่อกินข้าวอยู่ สิเลย น่ะกินข้าวอยู่ ถ้าเพิ่งกินข้าวยาแล้วก็ไปเดี๋ยวตามมาหุ้งเลย
เอาเดี๋ยวอยู่แต่หน้าพี่มีนะ อืมอยู่ห้างอะไรได้ ว่าเอานี้จัก
ฟ้าได้สิ
เอานี้บ่จักนะ
ก้อยสีมาตับมักเพชรถ้า เพื่อสนิมเพิ่นลอก
ซุ้มสามมัน
โอ้ยอยากกินต้มไก่เนาะไก่กับคันจะแซ่บสิฮ้อง
ต้มหน้าไก่อะ โจงเนาะ ไก่บักลายนึง บ่ยากถ่านบ่ยากมึงเอาก็ได้ คะแนนได้กินต้มไก่ ปิ้งเอาบ่ แห้งกระเต็กคักเลยบ่ยาก
สคำเพิ่นไล่กระปุ่นอยู่คำมันนี่เพิ่น
จิ้มก่อนนะ
ซิมด้วย เบิ่งสะพอนสิซิมอื้ออ่อนแล้วมีท่าซิมก็ได้บายก็อ่อนนี่นะ อืมอ่อนโอเค ไปตอนนี้ก็ค่อยกับสนิมกำลังย้างไปเอาผักทุกคน ไปเอาผักอยู่หน้าเมะเพิ่น อยู่อันคือๆเดียวอยู่ได้กับหน้าสาวอันคำมันนี่นะ เอาผักแล้วก็เอาอันมะเขือคนทุกคนมาเสิร์ฟอัน ตำมะฮุ่ง คือได้ทุกคนคุณห้องไม่ได้ไปทางประตู ทางประตูแล้วมันไก่ ไหวไหมนี่รอดไหมนี่ ป้ามันเอ้นี่เกาะทรงเอ้เลยสินี่นะยานเลย ป้าเกือบเป็นจะขาด ไป พอเดี๋ยวบนปลาเหล่านี่นะไปนะอันนี้นะโซนกล้วยอันเมะโซนนิมนะ หลายเนาะกล้วยกันเนาะ กล้วยน้อยทุกคนกล้วยหอมนะ หลายเนาะ นะฮะกล้วยนะกล้วยเมะโซนเมะโซนิมฮอดบอนเอากับผักบงมีแต่ใหญ่ๆกับผักเกษตรนะ งามเนาะผักบงนี่นะ
อ่าไม่หยอดมันนะอ่อนเอาเลย แต่ว่าอยู่น้ำนั้นยอดมันสีใหญ่สีงามกว่า
แบบแถวพ้นนะเพิ่นก็มีได้เฮาเอาเนาะ
แต่มีอันปีนก็ลงได้เลยแต่แม่จะลง
อืมก้อยกับเรื่องปีกับก้อยก็คือเดียวกับเจ้าเราได้
ลอยกระบอกกล้าลง อ๋อแต่ก็อ่อนมาก
โอ้เด็ดแล้วก็ตอบมันแห้ง ยอดมันใหญ่ทุกคน คือว่าอันมาอันคือมาเอา มาเอามาคือคนทุกคนนี่ สาวนิ่มพ่นส่งอัน ลงมาตะโหแล้วก็พอดีโลด ส่งไปถือน้ำมาจับนะ ส่งขาดพร้อม สะพอนบ่ระวังห้องเคอเด้อเพิ่นก็ วิตตะเคอนะวิตตะเคอแล้วผ่านไปถือก็มันน้ำมาจับมันนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดเทงแล้วทุกคนมาฮอดแล้วก็ พอดีเราเอาขนมให้เพิ่นกินอันนี้นะแม่พรซื้อมาเฮอแต่บ้านผู้ ขันมาลิ้นน้ำเพิ่นนะเมื่อเริ่มมีเงินต้องได้ซื้อมาเฮอ ทุหญ้าแล้วบ่
กินแน่กินแน่
ทุหญ้าแม่พรละ
ปอนค่ะ
ปอนนะปอนมันนิ่มผู้
ปอนปอน มามามา
ปอนทศ
ปอนปอนปอน ปอนเป็นแต่
ทุแล้วบ่กินนมนะแม่ตุ้ยเขานมนะทุละ ทุแล้วบ่
มาอืม
นะปอนสนิมเนาะ
เออคอยบอลนี่นะ ใจเด้อ อ่ะปอนคอยดู ปอนดูปอน อืมบอลได้ไหมเอาคุย
มีป้อนจ้ะ
บอพูด
น่ะเพิ่นจักแล้วแล้วทุกคนเลย พอดีมากจักแล้วแล้วสิมาตำปรุงตำเลยแบบนี้นะ สีมือเพิ่มวันนี้นะ สีมือเสาค่ำนะมาไหมมาไหม เห็นตำเลยแบบนี้นะ
อืม ชุ่ม
น้องน้ำวุ้นก็เลอะอะไรเนาะกินขนมอ่ะสบายดีผู้ปิ้นหน้าไปสบายดีอะ
สบายดีทุกอย่าง
สบายดีนะ
ทุกอย่าง โอ้ย
อุ้ยอัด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  ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เล่นลูกไม่เล่นลูกไม่เล่น <laughs>
มีซ่องเป็นของตัวเองได้
สาวน้ำบุญก็เริ่มจะตั้งซ่องไว้ไว้นี่นะ
นี่เลยส่งนะฮะ ตั้งแล้วบ่
สาวน้ำบุญกับเพิ่นจะตั้งซ่องอยู่ทุกคน
โอ๊ย
บีบมะนาวซิหรือปะ
อืม ว้ามะนาวนี่เป็นน้ำปานนี้เนาะ
เกมต่ำ
อืมเสือ เสือมาหุงก็ไหม คิดว่าน่าจะพอดีแล้ว มันโคกมันละน้อยโพด
ตำนี่มันยอมยังเอา
โอ๊ยอหย่างเนาะ ใจเด้
ตำก่อน มันยอมยังเอาไอ้ตรงนี้
ป้าตึกแต่เพชรอะไร โคกกับโคกน้อย คือแดงแท้วะ
เป็นตาไปไหว้มาสาเนี่ย
เบิ้ง <laughs> โคกมันจะแลนละดินแมันบ่
เอาเลยได้เอาเลยได้
เห็นบ่ เจอไอ้เนาะมันยอบละ
อืม
โอ้โคกอะ น้ำหมุนเนี่ยมันมีอันนั้นไว้นะ
ไม่เอาแล้วมันเอาแต่นั้น ได้แล้วบัดนี้เรียบร้อย
อืม
ป้าเสียงมันก่อนสิทอดหุ่งกัน ทางนี้ก็กลืนน้ำลายออกๆอยู่
รู้ไหมว่าจะอร่อยขนาดไหน
ป้าของแก้มก็มาแล้วนะ ของแก้มก็ถือมาละ แนวกับแนวแก้มก็อื้อขอบใจเด้อ ทุย่า
นี่ข้าวปุ้นเฮาไม่ได้ตำเซอร์ เซอร์ข้างนะ มันกลับอ่ะ
แล้วก็พักเฮามีพักอีก
เนาะพักก็ยังไม่ทันล้าง
อืม
โอ้โห
สะพอนยังไม่ได้กินข้าวได้อันนี้นะเป็นข้าวเทง
อืมอืมอืม ล้างผักก่อนวันนี้นะ ล้างผักล้างยาก่อน
กำลังแดดเป่งๆ
แดดก็แดดเอาแท้เอาว่าออกมาเนาะพี่นะ
พักนะได้หลายได้เมื่อนี้นะ
ล้างอันนี้ ไปได้ไปได้แดดปะนี่
สลิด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 
สลิปบอ สลิปบอ
นี่หน้าตา หน้าตาตำมะฮุ่งเขากะ
อืม แบ่งครึ่งก่อน วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งีก่อน
เป็นตาแสบอล ไปปะนี้
โอ้ย
หน้าสารบุญก็จะโทรจะเพื่อแล้วไป
ปะ
สารบุญโทรเอาผู้บ่าวมากินละ
โหล
โทษผู้ชายมากินบ่เฮ้ย
โหล
น่ากินอันตาล่มทั้งพี่ละ
อื้อหือ แล้วเราได้แบบนี้ได้มาลงมือกันเลยทุกคน มาเด้อมาเด้อตำมาหุ่งอยู่เทงให้เทงหน้า
อย่ากินข้าวอยู่นี่กะ เอ้า <laughs> ข้าวจะวุ้นน้ำมันแล้ว
โจนเนาะโจนปลาลุงกินตำหุ่งเนาะ
โสดด้วย เอา ป้ามื้อนี้นะกินสี่คนเป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวเราจะปิ้งไก่กินกับครับ
ว่าจะปิ้งไก่กันเลยเด้อมื้อ
ใจร้อน
อืม
หน้ามื้อหน้า
อืมแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บท่านได้ซิมจักคำนะ
ส้มๆหวาน
สองช้างเลย
แซ่บบ่วุ้นอื้อหือผักนี่นะ
สองแม่โค้ง
อ่อนนี่นะทุกคน
อืม
กินก้านไม่แห้งกระเต็กมันมัน
ที่เหลือภาษาเนี่ย
เอาไปเถอะ
พระสิเลยอืมยอดใหญ่
อืม อืมพระพระใช่ไหม
ขอโซ่คำใหญ่ๆเด้อคำแรก อืม
อืม
แซ่บ
อืมแล้ว
อืม
ลุงมาแล้วเบิ่งลุงไหม
แซ่บนะ
อืม แซ่บ
สมัยมันไป
ยำนี้นะผักบงมันอ่อนทุกคน มันมีแม้นยำแรงยำฝนนะ มันโป่ง ไป แต่น้ำวุ้นกับกันนะ
อืม ลุงจ้ามเลย
ไม่ได้ปะคะ
ไม่ประกาศน้ำแห้งกระเต็กครับ พักจะอม
หน่อยง่าย ผักพระอยู่ไก่ไม่ได้ไปเอา
อือหืออยู่สวนนะ
อืมบอก
นี่ นี่อยู่ผัก ลืม
มื้อหน้า
เขาก็ไต่ก่อนนะฮะ มีแจ่โหนี่ อืม
ตอนนี้ก็ยังไปเอาเท่าแล้วทุกคน ไปกันสามคนคือเก้านะ สาวนิ่มแล้วก็สาวคำมันนี่ จะไปเอาหน้าเพื่อเด้อหน้าอัน
น่าสตี
หน้าสตีกลายเป็นหน้าแม่น้องแตนนี่ ลงไปทางนี้แหละทุกคนไปเอาเท่านะ สะพอนก็ยังไม่เคยมาเอาได้เขาสาวนิ่มโซนมาเอา ป้าไปเบิ้งไปลุ้นเบิ้งกำเดียวว่าสิได้บ่เท่านะ หน้าเท่านะทุกคนหลายนะ หามันจะเท่าแล้วได้แถวนี้นะ แม่นหมดแล้วนี่ตัวเขียวแถวนี้นะ แต่ว่าส่วนหลายมันก็สิเท่าโอ้น่ะย่างอันนั้นน่ะเขียวอยู่ เขียวงามอยู่ป้าหลายเนี่ยเท่านี้นะ นี่ สิมาลองมันก็ว่ามันมีอยู่บ่นะ มีนะมีแต่บ่โหมันมันอัน
วาย
มันเท่าหรือว่ามันมีเท่า
เอามานะจ๊ะอัน
เด้ไปต่อ
ไม่ตองของน้องนะคะ
เออมันทันได้เท่า มันยังงามอยู่เท่าไว้นะ
ยุคนี้กูไม่ไหว
อืม
พื้นฮุบขี้ดินชุกุ
เท่านี่คือออนไลน์ก็ได้วะเนาะ ไม่จะลงน้ำยันปี หวังว่าเท่านี้สิมีเท่า อุ้ยญาติอันนั้นสนิมก็งามอยู่บนนี้นะ
เบิ่ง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 
<laughs> ญาติเดียวแล้วได้
ออกออก
อืมสนิม มันแก่แล้ว
ยิ่งแก่ยิ่งมันนะคะ
เท่าโซลายนะ บอแบบมันบนอ่อนก็มี ต้องดูพื้นที่ดินนี่บ่
พื้นที่ดินบ่
อืมดูแบบนี้
ทางนี้ก็ได้นี่ ป้า
เดี๋ยวก็เอา ป้าคือมาสวยแท้เท่า
ป้า
สวยจนว่าตักขึ้นมากกับบ่ได้
สวยงามมากเลย ตักขึ้นมาก็ได้อันบักใหญ่ แต่ได้ถิ่น อ๋อ <laughs>
มาดอนแม่เธอเอาอยู่เหอะเถิงบ่เหอะนี่
มีมี่ทางเทิงนะขึ้นไปเบิ่งเนาะ
โอ้ โห
เขามาเอาก้อนแล้วก็ไปจักแล้วเท่าอันนี้นะ
ซับนี้นะบ่สุเศร้าสุด เฮ็ดหลายบิแซ่บได้เท่านะเฮ็ดน้อยๆแซ่บ
งานสองสะพอน
ตอนนี้ก็มาฮอดอันหน้าสะดอนแล้วทุกคนเอาเท่ากะพ่อแล้วแล้วก็สิเมื่ออันสะพอนว่าจะเมื่อบ้านแต่ไปได้เมื่อแล้วลงไปหน้านี่ ลงไปหาแนวเสื้อเท่านะ คือว่าอันสะพอนเมื่อวานนี้เสื้อเบ็ดได้ปลาปลาดุกนะว่าสิลงอันเอามือเมื่อเมื่อเฮ็ดกินอยู่บ้านพุ่นละ นี่ตอนนี้ก็ สิพาเดียวอันเมื่อได้ฮอตเถงสะดอนแล้ว นะฮะสาวน้ำบุญพุ่นน่ะแล่นมาลัดแม่แล้วทุกคนเป็นตาสั่งเท่าได้ แล่นมาลัดแม่บ่ดินะ ฮะ สบายดีเถิดสบายดีแล้วกองนะ สบายดีละ สบายดีไหม สบายดีเถิด ป้าเมื่อป้า ป้าเมื่อน้ำคอยป้า เมื่อบ่ เมื่อบ่ เมื่อป้านะ เมื่อป้าสารน้ำบุญนะบ๊ายบายบายดิ บายจุบลาพร้อมจุบลา จุบ <laughs> นี่ทุกคน พอดีสะพอนมาฮอดทางเขาหน้าแล้วก็แวะมาเอาอันปลาดุกกับกบเอามือลาบเสื้อเท่านะ อันปลาดุกที่สะพอนเสื้อเบ็ดได้เมื่อวานนี้กบนี่กะ อายสะพอนการมือเพิ่นมายามโต้งนั่นล่ะ ได้ตัวเดียวนึงเพิ่นการกับสะพอนกับ มื้อวานนี่นะเสื้ออันขึ้นมาตอนแรกนะสะพอนค้างไว้เพราะว่าแม่เพิ่นว่าค้างไว้เพิ่นจะเอ็ด ปิ้งกินบัดเพิ่นมาหน้าว่ะตอนนี้นะแม่ยังมีท่านปิ้งอยู่สะพอนก็เลยอันเสียมือลาบเสื้อเท่านะ นี่ทุกคนกบกับปลากะสะพอนเอาแล้วนะ สะพอนลงมาเอาอันมะอันนี้ทุกคน มะแหงเมื่อกินกับลาบเท่า แล้วก็เอาเมื่อเสื้อลาบเท่าแน่ นี่หน้าสะพอนนะหลายหลายนะมะนี่นะ มะแขวงบ่ทางอื่น เห็นทางอื่นเขาฮ้องนะแต่ว่าบ้านสะพอนฮ้องว่ามะแหงทุกคน หลายนี่ มีแต่อันพอดีกินได้ กกสูงฮอดผู้ ป้าขึ้นสูงฮอดพุ้นนะทุกคน ผู้ ผู้ ดกอะไรนะ เอาแถวต่ำนี่ สาวนิ่มเพิ่นว่าอันเพิ่นมักอยู่ว่ามะนี่สะพอนส่งโซนลงมาเพิ่นมีลงมาวะ เพิ่นอันอันนี้นะซื้อรับเท่าแล้วก็กินกับ กินดิบก็แซ่บทุกคนถ้าผู้เริ่มแบบมักต้มก็แซ่บคือเดี๋ยวสะพอนมักแบบต้มนะ ต้มนะมันจะแซ่บกว่าดิบแล้วแต่ผู้มักเนาะ นี่ ทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดเทิดแล้วทุกคนพอดีต้มน้ำกับพดแล้วนะ สะพอนมาสิเอาปลาดุกกับกบนี่ลงเลย ต้มอันนี้นะสิเอสเซอร์รับเท่านะทุกคน พอดีต้มอันนี้ซุปเปื่อยอันสะพอนสิไปพักอันเท่าท่าทุกคน สีพักเท่าก่อน สาวบุญทวีเพิ่นซอยอัน ซอยพักท่าทุกคน มื้อนี้เพิ่นก็มากินข้าวอยู่เฮิรนสะพอนได้ กินข้าวแล้วก็นอนอยู่เฮิรนนั่นสะพอนไปเลย สิมาพักเท่าก่อนมานี้นะ เท่าก็พอดีเอาพอดีลาบนะไม่ได้เอาหลาย แนวเสื้อก็มีแต่กบกับปลาดุกทุกคน แนวละโต สิมาล้างหมะนี่ก่อนมาแข็ง หมะแขวง
เอ๊ะกินปะยา เดี๋ยวไม่ทราบเด้อกันให้ทราบเด้อ
ได้ตาบมันทั้งนั้นเนาะ
ทราบโอ้โห ทราบโอโดตู แล้วมันน้อยได้หลายคนก็นะเขาก็ไปไปนะ
แม่อีนิมได้อยู่แม่อีนิมกาแบะเฮามันเห็น
เออได้บ่
เห็นมันแก่เพราะแล้วคือจะได้เฮ็ด
ทราบทราบทราบ ทราบตั้มตั้ม
อันนี้นะสิกินกับแน่แล้วก็สิอันซื้อรับข้าวเขาแน่
ประมาณนี้ละ
หน้าสะโพกนะหลายหลายนะมะอันนี้มาแห้งนะ นี่กระปุงแล้วทุกคนเฮาสะดอนตำ มาคิดนี่นะสะพอนสิต้มเอาซื้อรับเท่านะ ใส่ต้มมานะ สิมาโละเท่าเลย เท่ากับน้อยเดียวพอดีกับกบสอง กบกับป่านะทุกคน ซื้อเลย ตื่นมาอีก ซื้อลงอีก ซื้อลงหลายๆแล้ว พอ พอดีเสื้อป่าทุกคนเลยสำนี้ก็ได้ละพอดีเฮาซื้อเครื่องปรุง สิบายเอาซีนมันเจอกับตำเจียว กบนี่นาน ตั้งแต่อาจจะพ่อนั้นพวก แล้วยังเอากระดูกเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็ตำแล้วทุกคนกบกับปลาดุกนะ อันนี้ก็ ผักกับมะแขง เครื่องหลายขนาด
อืม
เท่าน้อยเดียวนึง ซีนสิหลายก็แล้วก็ผัก เสิร์ฟเป็นโน่ไหมทุกคน เกลือก็เสิร์ฟแล้วล่ะ พอ เสิร์ฟข้าวโพดทุกคน เติมอีกข้าวโพดนะเติมอีกจังหน่อย พอละ เสิร์ฟหลายมันจังหอม อืมหอมขนาด นี่ทุกคน แล้วล่ะเราอยู่เรากินสะพอนกัน อันนี้เนี่ยจะเป็น โคอันนะโคเห็นทุกคน ลาบเทาอันนั้นนะส้มส้มป่าสะพอนเฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้มื้อนี้นะเป็นแล้ว อันนี้นะปิ้งนะทุกคนไม่ได้กินดิบ ปิ้งเอา นี่แล้วล่ะวันนี้กลับไปกินเลยทุกคน จะโดนเป็นโจมไปเลย กินอยู่ในพุ่นละทุกคนเลย มื้อนี้นะว่าวันนี้เพิ่นไปอันวันเกิด วันเกิดคนเคอเฮินนี่ล่ะ กินไม่ได้พร้อมหน้าเลยมื้อนี้นะ มาเขากินน้ำหลัง คือไอตาค่อยกะท่านได้มาแต่หน้าทุกคน ไปะมานี่ ไม่ได้พร้อมหน้าก็ มีแต่แม่ แล้วก็พอวันนี้พอโพสี
เทียบไป
ทับเท่าจ้ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวสะพอนกินข้าวแรง มาอึกอีก ส้มปลานะแม่เอาเข้ม ซื้อคืออะไร มันถ้าจะเป็นคักนะ
แบบนี้แบบ
แล้วน้ำท่านจะยอดยอดลงคัก
ไอ้หนังมันยาก
หากระเฮ็ดเมื่อวานทุกคนน้ำท่านจะยากคัก น้ำยังเข้มอยู่ เข้มไม่ได้ก็เป็นเรื่อง แม่พี่ตู่
ชีวิต ชื่อเขาน้ำซุปภาษา
มันเดี๋ยวแก่เหรอ มันแห้ง กินบ่อยๆ